โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ตอกย้ำคำทำนายหลวงพ่อวราปุญญวโรสำหรับคำทำนายเกี่ยวกับโควิด -19 ที่ได้ทำนายไว้ถึงเชื้อไวรัสโควิดที่เชื้อโรคไม่มีวันหมดและจะกลายพันธุ์คนจะตายเหมือนห่าฝน ข่าวดีท่านบอกกับเราว่าโชคดีที่ประเทศไทยเจอสมุนไพรรักษาแต่อาจจะไม่ทันท่วงทีและถึงเวลาธรรมชาติเอาคืนพระอาจารย์วราเผยเชื้อโรคโควิดกลายพันธุ์จะอยู่อีกนานเพราะเชื้อโรคกระจายระวังแผ่นดินไหวน้ำท่วมสึนามิภูเขาไฟธรรมชาติลงโทษมาแน่ โควิดยังอยู่กับเมืองไทยยังไม่จบยังกลายพันธุ์เป็นอีกหลายสิบตัวยังอยู่ไปอีก 4-5 ปีเป็นทั่วโลกคนจะตายอีกเยอะมันเป็นวิบากกรรมของโลกเพราะเราเอาเนื้อหนังมังสาเขามากินไปหมดแล้วตอนนี้เขามาเอาคืน ตั้งแต่สมัยหลังพุทธกาลคนเรากินเนื้อหนังมังสาของสรรพสัตว์ต่างๆมาเยอะแล้วถึงเวลาสรรพสัตว์จะเอาคืนถามว่าโรคโควิดยังอยู่ไหมยังอยู่กับเราอีก 4-5 ปีรัฐบาลกู้เงินไม่ไหวหรอกที่ผ่านมากู้มาจะไม่แจกคนจนก็ไม่ได้ถ้าไม่แจกคนจนก็ไม่มีกิน เชื้อกลายพันธุ์จะตายเหมือนห่าฝน เรื่องวัคซีนอาตมาเคยบอกแล้วให้ซื้อมาหลายๆล้านโดสเร่งฉีดไปเลยเพราะว่ามันยังมีอีกเยอะเป็นอีกเยอะกระจายอีกเยอะเฉพาะโรคโควิดนี้ยังอยู่กับเราอีก 4-5 ปีอย่างน้อยเพราะมันกลายพันธุ์เป็นทั่วโลกพวกประเทศที่ยากจนน่าสงสารเพราะจะตายกันเหมือนห่าฝนที่สำคัญที่สุดต่อไปภูเขาไฟจะระเบิดแถบเมืองไทยเอเชียเช่นอินโดนีเซียญี่ปุ่นต่างประเทศและสึนามิในปีนี้ปีหน้ามันรออยู่แล้วเราจะเจอทั้งไฟภัยพิบัติเจอทั้งแผ่นดินไหวและน้ำท่วมไม่ใช่ประเทศไทยเจอประเทศเดียวนะทั้งเอเชียยุโรปและสหรัฐอเมริกาดูกันแค่ปีนี้ก็พอไม่ต้องมองไกลปีหน้าเจออีกเยอะ อาตมาดูแล้วว่าจะมีสมุนไพรไทยมาช่วยชาวไทยในอนาคตว่าต่างประเทศเก่งแต่ยาที่ผ่านมาผลิตแต่ตามโรคไม่ทันแต่สมุนไพรจะตามโรคทันแต่ที่สำคัญที่อาตมาห่วงตอนนี้โรคมันกลายพันธุ์แล้วกลายพันธุ์อีกข้ามสายพันธุ์ไป และแน่นอนอหิวาตกโรคมาแล้วโรคหมูโรควัวโรคที่มากับอากาศและโรคไข้หวัดนกต้องระวัง ล่าสุดหลังจากประกาศเปิดประเทศเริ่มผ่อนคลาย แต่ยังคงมีมาตรการคงเดิม ใส่หน้ากาก เว้นระยะห่าง ล้างมือให้สะอาด ฉีดแอลกอฮอล์ แต่ในเดือนเมษายนกลับเริ่มมีไวรัสโควิด -19 ระบาดอย่างหนักขึ้นทั่วโลก และยังมีอัตราเพิ่มสูงขึ้น โดยเป็นสายพันธุ์โอมิครอนสายพันธุ์ BA4 BA5 และยังพบสายพันธุ์ย่อยนี้เพิ่มเติม BA2.75 ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งหลวงพ่อวราได้กล่าวว่า เชื้อโรคกลายพันธุ์จะอยู่อีกนาน เพราะเชื้อโรคกระจาย โควิดอยู่กับเมืองไทยยังไม่จบ ยังกลายพันธุ์เป็นอีกหลายสิบตัว ยังอยู่ไปอีก 4-5 ปี เป็นกันทั่วโลก คนจะตายอีกเยอะ เป็นวิบากกรรมของโลก เพราะเราเอาเนื้อหนังมังสาเขามากินไปหมดแล้ว ตอนนี้เขาก็มาเอาคืน ปีนี้ฝนมาเยอะ ประเทศไทยจะเจอพายุจากจีนมาอีก ปีนี้เมืองไทย เสือตัวนี้มันเป็นเสือดุ แต่มนุษย์เราดุกว่า คนเราถ้าหลงในอำนาจ อยากยึด อยากครอบครองของแต่ละประเทศ เป็นทางเห็นผิด จริงๆไทยรักสงบไม่อยากรบกับใคร รบแล้วบาดเจ็บ เศรษฐกิจก็แย่ แต่ประเทศอื่นเหมือนคนใจบอด สงครามมันเลยไม่จบง่ายๆ บุคคลใดก็แล้วแต่ได้ปฏิบัติธรรม ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน บุคคลนั้นจะไม่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นกับเขา โยมอย่าลืม การสวดนะโมสามจบ ยังไปสวรรค์ได้นะ ถ้าสวดทุกวัน หรือพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ขอให้สวดต่อเนื่อง และที่สำคัญคือภาวนาพุทโธ บุคคลนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าใครไม่ปฏิบัติธรรม เดี๋ยวพระกาฬมาเอาไป มนุษย์ทุกคนกลับตัวกลับใจได้ สีดำยังย้อมเป็นสีขาวได้เลย แต่สีขาวอย่ากลายเป็นสีดำแล้วกัน ศาสนาพุทธสอนมาว่า ถ้ามีถูกก็มีผิด มีมืดมีสว่าง มีดีมีชั่ว เพราะฉะนั้นสามัคคีและรักกัน เห็นใจกันให้มากที่สุด และแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งโลก สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อวราแนะนำ คือเทวดาประจำวันเกิด เดือนเกิดของตัวเราเอง เทวดาประจำวันเกิดเราย่อมให้คุณกับตัวเรา และนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะสามารถคุ้มครองได้ เพราะทุกคนล้วนมีเทวดา บุคคลที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีศีล สมาธิ ปัญญา ทวยเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง อีกอย่างคือบุพการีของเรา และองค์หลวงพ่อพญาครุฑ ท้าวเวสสุวรรณ พระสยามเทวาธิราช และราหู พระคู่บ้านคู่เมืองของเรา สิ่งที่เรายึดถืออยู่ทุกวันนี้ อยู่ในบ้านเรานี่แหละ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ครองสติให้ดี ขอให้มีสติ ถ้ามีสติแล้วปัญญามันจะเกิด ปัญญาเกิดแล้วขอให้มีกำลังใจ ถ้ามีกำลังใจและมีบุญในใจ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ไฟในมันลุกลามแล้ว แต่อย่ารีบรับไฟนอกเข้ามาอีก ไฟในอย่าให้ออก ไฟนอกอย่าให้เข้า ประคองสติทุกวันนี้คนเป็นซึมเศร้า เพราะว่าขาดสติ ขาดภาวนา ขาดตัวเห็นผิด อาตมาสงสาร อยากจะช่วย แต่ว่าพระอรหันต์ยังช่วยกันไม่ได้เลย เพราะรู้ว่าเป็นวิบากกรรมของมนุษย์ แต่มนุษย์ก็ต้องช่วยเหลือตนเอง แต่เราเป็นประชาชนคนไทย ทุกคนมีน้ำใจ ไทยช่วยไทย สามัคคีนี่แหละจะช่วยแก้ปัญหา อาทิตย์สว่างกลางวัน จงแก้ปัญหาในเวลากลางวันจันทร์สว่างกลางคืน กลางคืนเราควรพักผ่อน อย่าสังสรรค์กัน เพราะสุราเป็นตัวแพร่เชื้อ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้สังสรรค์กัน ดื่มได้นะ แต่ดื่มในบ้าน เอาพอสมควร อย่าให้เกินตัว อะไรที่เกินตัวจะเป็นทุกข์ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำดีแล้ว ถ้าไม่อยู่ในความประมาท ถึงสังขารไม่เที่ยง อะไรที่กินมากๆ ถึงเวลาก็ต้องอาเจียนออก สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล หลวงพ่อวราพญาครุฑมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ